วันนี้เราก็จะให้คุณหมอนะคะจัดฟิลเลอร์ใต้ตาให้เราเลย ทุกคนลองดูนะ คือเราเป็นคนที่แบบเราพยายามทุกอย่างแล้วแกไม่ว่าจะเป็นแบบ พี อาร์ พี นะคะ หรือว่าเป็น eye cream ลามงลาแมเรามาหมดแล้ว แต่ว่าเฮ้ยมันไม่อยู่จริงๆนะคะ ทุกคนก็ต้องมาฟิลเลอร์นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะไปดูกันนะคะว่าคุณหมอมีขั้นตอนยังไงบ้าง หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะมีบริเวณนะคะใต้ตาเลยเนาะที่เราต้องทำนะคะ แล้วก็มีรอยหนวดแมวตรงนี้นะจ๊ะที่คุยกับคุณหมอไว้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้สตังแรงนะคะ แล้วก็มีคางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะมีการแบบว่า create หรือว่าดีไซน์บ้างนะคะ
จะมีระบบคลิกๆทุกครั้งที่หมอแบบกดหนึ่งกิ๊กมันจะดังกิ๊กเบาๆหนึ่งทีแล้วมันก็จะปล่อยตัวยาแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี นะคะดังนั้นมันจะทำให้แบบตัวนี้มีความละเอียดค่อนข้างสูง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝั่งขวาเนาะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีความแบบอิ่มขึ้นแกแบบสวยมากนะคะ คือตอนนี้คือสวยแล้วนะ เพราะว่าแบบแกเราคนมาทำฟิลเลอร์ตั้งนานแล้วอ่ะ อันนี้คือข้างที่แบบยังไม่ได้ฉีดนะ จะเห็นได้เลยว่ามันแบบทั้งโบทั้งคล้ำนะคะ อันนี้ก็คือดูอิ่มดูนอนแบบครบนะคะ ดูแบบเด็กสุขภาพดีเข้านอนสี่ทุ่มไป นะคะ
เราก็จะเห็นว่า
ไข่วะเนี่ย
<laughs> ก็จะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดูกระจกไปพร้อมกันนะ มันพร้อมมากขึ้นนะคะ อันนี้ตัวคางหมอใส่ทรงนิดเดียวทรงตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราเป็นคนหน้าผากไม่ได้กว้างมากนะคะอ่ะตรงนี้อย่างที่บอกหมอใช้ตัวที่เนื้อหนาแน่นเนี่ยดันยกหน้าขึ้นมา เราจะเห็นว่าของแถมที่ได้คือร่องแก้มเราเนี่ยหายไปเกือบจะหมดเลยกำลังจะเตือนว่าสมมติใครอยากฉีดฟิลเลอร์ไงค่ะ แล้วน้ำหนักขึ้นหรือลงเยอะๆอะรูปหน้าเราจะเปลี่ยนนะคะ ขาขึ้นเอาจริงๆไม่ค่อยเป็นปัญหาฟิลเลอร์มันก็แค่จะจม
ได้ อือฮึ ค่ะ
หายไปใต้ไขมันเรา แต่ถ้าขาลง ถ้าเดิมเราเป็นคนผอมอยู่แล้ว แล้วแบบ ลงไปเยอะๆ มันอาจจะแบบไม่พอดี เนาะ ถ้าสมมติเรามีแผนแบบสมมติจะ
อืม
diet หรืออะไรเงี้ย นึกภาพว่าถ้าแก้มเราหายไป
อือฮึ
คางเรามันก็จะดูแบบ
แหลมขึ้น
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมทั้งแบบใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงแก้มนี้เนาะแล้วก็ตรงคางนะคะ ก็มาสรุปในเรื่องของความแบบรู้สึกนะคะ ก็คือตรงคางเนี่ยจะมีแบบเจ็บนิดนึงตอนที่คุณหมอทิ่มเข็มครั้งแรกนะคะ แต่ด้วยความที่ตัวฟิลเลอร์นะคะ มันมีตัวยาชาอยู่ด้วยนะคะ ก็จะแบบว่าเออรู้สึกแบบหายเร็วนะคะ ไม่ค่อยปวดไม่เจ็บนะคะ แล้วก็มันจะรู้สึกหน่วงๆนิดหน่อยนะคะ ก็คือสามารถทนได้แล้วก็แบบแบบเดียวเสร็จจริงๆค่ะทุกคน อันนั้นก็คือเรียบร้อยเลยแกคือแบบ สวยขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ดูแบบสุขภาพดีนะคะ เราไม่ต้องกบแบบคอนซีลเลอร์ต่างๆ อะไรที่มันเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือสามารถแบบลงคุชชง cushion แบบบางๆ ก็ทำให้แบบหน้าดูแบบสุขภาพดีได้แล้วนะคะทุกคน
เป็นไงบ้างคะชอบไหม
ชอบมาก love คุณหมอคิมมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทำก็สามารถมาได้เลยนะจ๊ะ